สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวนะครับกับเจ้าตัว Altis 1.8 Sport นะครับปี 2024 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ เครื่องยนต์เบนซิน 100% เลยนะฮะ ท่านลูกค้าท่านไหนนะฮะที่ไม่ชอบรถไฮบริดนะครับหรือว่าอาจจะมีความกังวลอยู่นะครับ โตโยต้าเราก็มีรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 100% ให้ใช้ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าออปชันเนี่ย เขาเรียกว่ามาจัดเต็มเลยนะฮะพอๆกับรุ่นท็อปเลยนะครับ อ่ะมาดูไฟหน้ากันก่อนดีกว่านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะฮะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ Bi Beam ด้วยนะฮะก็คือจะเป็นทั้งไฟสูงและไฟต่ำในหลอดเดียวกันเลยนะครับ นี่ฮะ มาพร้อมกับนี่ครับคิ้วนะครับโครเมียมยาวมาเลยนะครับ แล้วก็คิ้วนะครับตรงไฟตัดหมอกตรงนี้เป็น LED นะครับ เป็นคิ้วโครเมียมเหมือนกันนะครับผมกระจังหน้านะครับเป็นแบล็คดำเงานะฮะตารางของเขาเนี่ยก็ดูมีกิมมิกนะฮะในความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกว่าตัวเก่านะครับโลโก้นะฮะ โลโก้เนี่ยจะเป็นแบบเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเรดาร์นะครับ เรดาร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเตือนก่อนการชนนะครับ Pre-Crash Safety นะฮะตัวนี้ สวยมากๆเลยนะครับ โดยนะครับไอตัวระบบ Pre-Crash Safety เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบ Toyota Civic Sense นะฮะสังเกตได้จากตัวกระจกด้านหน้าตรงนี้นะครับปักซูมนิดนึงนะฮะ นี่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะมีระบบ LDA แล้วก็ LTA ด้วยนะฮะก็คือจะเป็นระบบเตือน นะครับตรวจจับเส้นถนนนะฮะเตือนว่ารถเราเนี่ยมีการออกนอกเลนไหมนะครับ ก็จะมีการหักพวงมาลัยเข้ามาให้อยู่ในเลนได้นะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าป้องกันไม่ให้รถเนี่ยออกนอกเลนคือบางทีเราอ่ะเผลอก้มดูมือถือนะครับ หรืออาจจะเผลอหลับหรือบางทีเส้นถนนเนี่ยอาจจะถนนอาจจะโค้ง แต่เราลืมหักพวงมาลัยตามเส้นถนนนะครับแต่ระบบนี้เนี่ยก็ช่วยเหลือ ให้เราเนี่ย ประคองรถให้อยู่ในเลนตลอดเวลาเลยนะ ซึ่ง อย่างหนึ่งเลยที่ต้องมีก็คือเรื่องของเส้นถนนครับ ถ้าถนนที่เราวิ่งไปเนี่ยเส้นถนนไม่ชัดเจนนะระบบตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับผม เครื่องยนต์ของเจ้าตัว Altis นะครับรุ่น 1.8 Sport คันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีนะครับ 140 แรงม้านะครับผมมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับ ก็ขับรื่นนะฮะเหมือน มอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้เลยนะครับแทบจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลยนะครับ แต่ก็สามารถที่จะ kick down ได้อย่างสนุกเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ห้องเครื่องนะครับ การจัดวางก็มีพื้นที่นะฮะในการระบายความร้อนนะครับ เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับ ได้ดีมากเลยนะครับนี่ครับมีช่องว่างนะฮะ นี่ การดูแลนะครับ รักษาเครื่องยนต์หรือว่าการ maintenance นะฮะก็ Corolla Altis นะครับ ก็ maintenance ทุก10,000กิโลนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าเช็คระยะ ศูนย์ใกล้บ้านได้นะฮะ แล้วก็การ warranty เนี่ยรับประกันให้ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ โดยต้องลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน T-Connect นะฮะ รับนะครับเขาเรียกว่าเป็น การรับประกันแบบ TCFR นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่รับรถไปแล้วนะครับ ต้องลงทะเบียน T-Connect ทุกครั้งนะครับ ซึ่งไอแอปพลิเคชัน T-Connect เนี่ยนอกจาก ลงเพื่อขยายการรับประกัน warranty แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะฮะรถเสียรถพังเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็สามารถที่จะใช้นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับผม และที่สำคัญคือต้องเช็คระยะนะครับ ตามกำหนดตลอดนะครับ ถึงจะได้รับ การขยายการ warranty ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะ ห้องเครื่องนิดนึงแล้วกันครับ ห้องเครื่องเนี่ยนะก็นี่แบตเตอรี่เนาะนะครับนี่เครื่องยนต์นะฮะน้ำหล่อเย็นนะครับ ฟิวส์อยู่นู้นนะครับ กรองอากาศนะครับผม รีเลย์นะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับที่ฉีดน้ำฝนนะฮะอย่างเดียวเลยที่เราเติมได้เองก็คือตัวนี้ครับที่ฉีดน้ำฝนนั่นแหละครับตัวนี้นะฮะ แล้วตัวนี้ครับเห็นไหมฮะตัวนี้จะมีน็อตให้ไขด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยคือสามารถปรับระดับ ไฟหน้าแบบ manual ได้นะครับ จากตัวนี้นะครับ ผมใช้ไขควงแฉกมาไขได้นะครับ โอเคครับวันนี้มาก็ ไปดูกันต่อครับ นอกจาก เครื่องยนต์นะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็จะมีฉนวนนะครับ ป้องกันความร้อนจากเครื่องยนต์นะครับ ที่จะขึ้นไปนะทำให้สีของฝาโปรงเนี่ยนะครับ ซีดนะฮะซึ่งฉนวนตัวนี้ก็ติดมาให้แล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะฮะใส่ใจมากๆเลยนะครับ ช่วยยืดอายุสีของฝาโปรงไปอีกนานเลยนะครับ ถัดไปครับล้อฮะ ล้อแม็กนะครับดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ ล้อแม็กดีไซน์ใหม่นะครับ ก็ต้องเป็นลายที่ต้องมองว่าดูสปอร์ตกว่าตัวเก่านะครับผม นี่ เป็นยางของมิชลินนะครับ Primary 4 นะฮะซีรีส์ยางของที่ 225 นะครับ 45 R17 นะครับผม เป็นแบบ 5 รูนะครับ กระจกมองข้างนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวและมีระบบ BSM RCTA ด้วย Blind Spot Monitor นั่นเองนะฮะ มาแล้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีการติด นะครับคิ้วกันสาดด้วยนะฮะ ที่จับนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Smart Key นะครับ สามารถแตะล็อกหรือปลดล็อกรถนะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลย มีทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนข้างๆด้วยนะครับ คิ้วโครเมียมตกแต่งแบบนี้นะฮะ ติดกันสาดแล้วนะครับ น้ำมันนะครับที่รองรับเกรดต่ำสุดเลยคือ E85 นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะเติม E20 นะฮะ แก๊สโซฮอล์9195 หรือเบนซินก็ได้ครับผม โดยถังน้ำมันของเจ้าตัว Altis Sport นะครับ ก็อยู่ที่ 50 ลิตรนะครับ แล้วฝาน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผม ดีไซน์สปอร์ตมาก ๆ เลยนะฮะ ไฟท้ายก็เป็นแบบ Light Guiding นะครับ นี่เป็นเส้นสีแดงอย่างนี้เลยนะฮะ พร้อมกับ คิ้วที่เป็นโครเมียมนะครับ ยาวแบบนี้เลยนะครับ พร้อมไฟถอยฮะ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ นี่กล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังอีก 2 จุดนะครับ ให้มาแล้วนะฮะ แล้วก็พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ มาดูฝาท้ายกันหน่อยนะครับ ช่องเก็บของกว้างไหมนะฮะเปิดไปปุ๊บนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะใส่ถาดท้ายรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องเก็บของค่อนข้างลึกมากๆเลยนะฮะแล้วก็เบาะแถว2ด้านหลังเนี่ยก็สามารถที่จะพับแยก 60-40 ได้นะครับเพื่อที่จะสามารถสอดของที่มีความยาวเนี่ยเข้าไปตรงเบาะแถว2ได้นะครับ มาดูยางอะไหล่กันนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี ชุดแม่แรงถอดล้อนะครับแล้วก็ยางอะไหล่นะครับเป็นยางเล็กนะครับให้ นะฮะ กับตัวรถนะครับ ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ยังให้ยางอะไหล่เล็กอยู่นะฮะ การออกแบบค่อนข้างที่จะดู aerodynamic มากๆเลยนะคือลู่ลมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเป็นแบบ TNGA แล้วด้วยนะฮะ ก็คือจะเป็นปีกนกอิสระนะครับทั้ง4ล้อเลย Double Wishbone นะครับ อารมณ์ขับเนี่ยจะให้ feel เหมือนกับรถ Camry เลยนะฮะนิ่มมากๆนะครับ แล้วก็อัตราเร่งก็ เขาเรียกว่าติดเท้าเลยนะฮะ เหยียบปุ๊บมาปั๊บเหยียบปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในรถกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปดูภายในนะครับขอดูด้านข้างนี้ก่อนนะครับ ที่พักแขนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น soft นะฮะตัวนี้เป็น black ดำเงานะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับแล้วก็มีระบบพับกระจกอัตโนมัติด้วยนะฮะเมื่อเราตั้งเป็นตัว A ที่ไว้ตรงกลางนี้นะครับหรือจะพับสั่งพับอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ตัวปรับกระจกซ้ายขวานะครับหมุนและโยกนะครับผมปรับทิศทางนะครับตัวนี้เป็น piano black ดำเงานะครับแล้วตัวนี้ตัดสีบรอนซ์นะฮะ ตัวนี้เหมือนจะเป็น hard นะแต่จริงๆ soft นะครับนิ่มมากๆนะครับช่องใส่แก้วนะครับ เบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าเบาะหนังนะครับภายในเนี่ยจะเป็น two-tone นะครับ เทากับครีมนะครับผมตรงนี้นะฮะ มาดูด้านข้างนี้กันหน่อยนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับนี่ อดีเปิดฝาโปร่งหลังนะครับฝาน้ำมันนะครับเปิดฝาโปร่งหน้าอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ตั้งระดับความสูงต่ำของไฟหน้านะครับตั้งถ้า0นี่คือไกลสุดนะฮะ5นี่คือใกล้สุดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นระบบ auto high beam หรือว่าไฟหน้าไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ในระบบ Toyota Civic Sense นะครับก็จะมีมาให้นะประโยชน์ของเขาคือเวลาเราวิ่งนะครับตอนเวลากลางคืนเราต้องการเปิดไฟสูงเพื่อ เพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเรดาร์จับเวลารถสวนมาอย่างเงี้ยนะครับ รถก็จะปรับลงมันเป็นไฟต่ำให้พอ เลยคันรถคันที่สวนมาไปมันจะปรับขึ้นเป็นอัตโนมัติ ให้เลยเป็นไฟสูงอัตโนมัติให้เลยนะครับโดยเงื่อนไขการใช้งานคือเราต้องปรับตัวไฟหน้านะให้หมุนที่ auto นะครับตัวนี้ auto นะครับ และดัน เป็นไฟสูงแบบนี้ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์สีฟ้าขึ้นนะครับแล้วก็มี auto high beam ขึ้นตรงนี้เห็นไหมตัว A แค่นั้นเองครับก็ทำงานแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ภายในรถ Altis 1.8 Sport แล้วนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังนะครับ มีความนิ่มนะครับ แล้วก็เดินด้ายสีดำนะครับ มีความนิ่มแล้วก็ด้ายสีดำนะครับ เป็นแบบ 3 ก้านนะครับพร้อม multifunction พวงมาลัยควบคุมจอ MID ตัวนี้นะครับ ทางด้านซ้ายก็จอ MID นะครับ ทางด้านขวานะครับนี่เป็น Cruise Control ระบบล็อกความเร็วนะฮะที่เป็นแบบแปรผันด้วยนะฮะจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ส่วนสวิตช์นี้เป็นตัวปิดหรือเปิดระบบ LTA LDA ที่เอาไว้เตือนนอกเลนนั่นเองนะฮะ ตอนนี้จะมีสัญลักษณ์ขึ้นอยู่ไหมที่เป็นเส้นถนน 2 อันนะครับ ตัวนี้คือ Active หรือว่าทำงานอยู่นะฮะ ถ้ากดตัวนี้ปุ๊บหนึ่งทีจะหายไปไหมครับ ก็คือปิดการทำงานนั่นเองนะครับ สังเกตง่ายแค่นี้เอง ส่วนตัวนี้เป็นการตั้งระดับความห่างความใกล้นะครับของระบบ Pre-Crash Safety นะครับ หรือเตือนก่อนการชนนั่นเองนะฮะ โหมดตัวนี้นะครับเปลี่ยนโหมดของเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเพลงนะครับ ตัวนี้นะครับควบคุมจอ MID ตัวนี้นะครับ ตัวกลางนะครับ ซึ่งเป็นจอแบบเรืองแสงนะ สามารถเปลี่ยนตั้งค่านะครับ จากเป็นแบบอนาล็อกหรือว่าเป็นแบบดิจิตอลก็ได้นะครับ โดยนะครับให้เราเปลี่ยนนะตัว multifunction นะ เปลี่ยนกดซ้ายขวานะครับนี่ก็จะเลื่อนเมนูด้านล่างเห็นไหมครับ ให้เป็นรูปนี่ครับให้เป็นรูป ฟันเฟืองอันนี้นะฮะด้านล่างนะครับฟันเฟืองกดโอเคตรงกลางค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วนี่ครับมันจะมีการตั้งค่าได้นะครับ LTA Pre-Crash Safety BSM นะครับ ไอตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะเซ็นเซอร์หลังนะครับ RCTA นะครับ Setting อ่ะกด Setting โอเคเข้าไปครับ Language เปลี่ยนภาษาได้ครับ ภาษาไทยนะครับ กดโอเคนะขึ้นลงโอเค หน่วยนะฮะปีลิตรต่อ100กิโลก็เป็นกิโลเมตรต่อลิตรได้ครับ นี่ครับรูปแบบมาตรวัด อันนี้เป็นแบบอนาล็อกก็คือเป็นแบบเข็มไมล์แบบนี้ ถ้าเป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่จะเป็นรูปแบบอย่างนี้ฮะเป็นแบบตัวเลขนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบ คลาสสิกก็ไปนำอนาล็อกแล้วกันเนาะ นะครับ นอกนั้นก็แทบจะไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรแล้วนะ ใช้ตั้งค่าของรถยนต์ที่ให้มานะครับ ก็โอเคแล้วนะฮะ แล้วก็นะครับตัวหน้าปัดเนี่ยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นรอบเครื่องเนาะตรงกลางเข็มไมล์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะบอกถึงว่าน้ำมันในถังเนี่ยวิ่งถึงเท่าไหร่นะครับ อันนี้อุณหภูมินะฮะ trip A trip B นะครับโดยจะมีก้านปรับตัวนี้นะ trip A trip B อยู่ตรงนี้นะครับก้านอยู่ตรงนี้นะครับ กด trip A trip B ได้นะครับนี่เปลี่ยน แล้วก็สามารถตั้งค่าความสว่างของหน้าจอได้นะครับ โดยการกดค้างแบบนี้ เห็นไหมจอมันก็จะสว่างหรี่ลงหรี่ลงแล้วก็สว่างสุดนะครับทางด้านขวาก็คือ เกจน้ำมันนะครับ แล้วก็ความร้อนนะครับผม โอเคครับ ตัวอ่ะลืมเลยนะฮะตัวไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ พร้อมไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปิดอยู่นะ ถ้าให้ขีดตัวนี้ไปอยู่กลมๆตัวนี้ก็คือปิดนะครับ ส่วนขีดตัวนี้อยู่ที่ auto ก็คือเป็นไฟหน้าแบบ auto โดยจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ กลมๆตรงนั้นนะครับ เป็นตัวจับสัญญาณนะครับ โอเคครับแต่ด้านแล้วก็ไฟเลี้ยวเหมือนเดิมนะ ไฟเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยคือที่ปัดน้ำฝนนะครับ สามารถตั้งหน่วงได้แต่ไม่ใช่ auto นะครับ โอเค ที่พวงมาลัยเนี่ยสามารถที่จะปรับนะครับระดับได้อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ปรับอยู่นี้แค่โยกลงปึ๊กอย่างเงี้ยแล้วก็โยกแล้วก็ดันขึ้นเพื่อล็อกนะครับ push start อยู่นี่นะครับ จอนะฮะขนาด 9 นิ้วนะฮะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วด้วยนะครับ แค่เชื่อมต่อบลูทูธเองนะครับ วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ กดที่รูปบ้านตัวนี้ปุ๊บนะครับ กดรูปที่เฟืองตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่บลูทูธตัวนี้ครับ นี่บลูทูธตัวนี้นะฮะเสร็จแล้วกดเพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้ครับ นี่ แล้วกดค้นหาและมือถือของเรานะ ต้องเปิดบลูทูธด้วยนะครับ อย่าลืมนะนี่สำคัญมาก พอต่อบลูทูธเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะถามเลยว่าเราเนี่ยจะเชื่อมนะครับกับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ไหมแค่นั้นเองครับ ซึ่งทีนี้มันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าเราไม่ได้เปิด Siri หรือเปิด CarPlay ในมือถือของเราที่เป็น Apple นะ เราต้องไปเปิดก่อนนะครับ แค่นั้นเองครับ ง่ายมากนะครับใช้งานง่ายมากนะครับ แอร์นะครับ ตัวนี้ก็ตกแต่งเป็นแบบเป็นแบ็คดำเงานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบจอดิจิตอลนะครับ อ่ะมาไล่เรื่องแอร์นิดนึงนะครับ ตอนนี้เป็นความแรงลมนะฮะ มีความแรงลม AC นะครับ กับตัวไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาเนี่ย ตัวนี้ต้องติดตลอดตรงตัวนี้ ตัวนี้แอร์หลังนะครับ ถ้าไม่มีใครนั่งปิดได้ โอเคไหมครับ บางที ถ้าไม่มีใครนั่งปักแนะนำให้ปิดแล้วกันนะครับ นะครับ บางทีอาจจะถามว่า เอ้ย ต้องปิดไหมปักแนะนำว่าปิดก็ได้ครับ บางทีไม่มีใครนั่งเนาะนะครับ บางทีแอร์มันไม่ได้ออกจากด้านหน้าอย่างเดียวอะนะครับ คือพอเราเปิดด้านหลังด้วยฮะ แอร์ด้านหน้าตัวนี้จะเบาลงนะครับ ก็บางทีปักก็แนะนำให้ปิดดีกว่านะ Eco นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบประหยัดแอร์นะฮะวันนี้ก็ทิศทางของลมนะครับละลายฝ้าหน้าฝ้าหลังปิดแอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุณหภูมินะครับ ตัวนี้นะฮะ กระจกมองหลังนะครับ ไฟส่องนะครับ ปกตินะครับ ดูที่ม่านนะครับทั้งหน่อยนะ มีกระจกด้วยนะครับสองหน้านะครับฝั่งคนขับมีไหมมีด้วยนะครับ โอเค มาดูด้านล่างกันต่อนะครับ ตัวนี้ที่วางบัตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นขาเกียร์นะครับ ซึ่งขาเกียร์เนี่ยก็จะเป็นถุงเป็นหนังนะครับเอามาให้ด้วยหุ้มหนังนะครับ เป็นแบบในได้สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นแบ็คดำเงานะครับ แล้วจะมีฟังก์ชันการขี่เรื่องของตัวสปอร์ตมาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งตัวนี้จะมีโหมด normal กับโหมดสปอร์ตนะครับ โหมดสปอร์ตเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยที่มันก็เรียกว่ากระชากนะครับ อัตราการเร่งดีขึ้นนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ครับช่องกุญแจตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวไว้สำหรับปลดเกียร์ว่างนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ พอเราปลดเกียร์ว่างเนี่ยคือมันจะมีไส้กุญแจอยู่นะครับ ไส้กุญแจนะเดี๋ยวบักให้ดูกุญแจนะครับ กุญแจนะครับ กุญแจอยู่ไหนเอ่ย ปึ๊บโอเคเจอแล้วนะครับ นี่กุญแจรถอยู่นี่นะครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบ smart key นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีเนี่ยครับเห็นไหมมีไส้กุญแจอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ เห็นลูกศรชี้ไหมครับ จะชี้ไปทางด้านขวานะครับ หรือว่าจะถืออย่างนี้จะชี้ไปทางด้านซ้าย คือเราจะให้เอานิ้วเรานะครับหนึ่งนิ้วนะ ต้องใช้สองมือนะครับ อันนี้พอดีต้องถือกล้องอีกกล้องหนึ่งอยู่นะครับ อีกมือนึงอยู่ ก็ เอานิ้วนะครับ ดึงนะครับ ดันสลักตัวนี้ไปตามลูกศรชี้ครับอย่างนี้ครับปุ๊บ แล้วก็อีกมือหนึ่งเนี่ยดึงตัว ไส้ออกมานะฮะเมื่อไส้ออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเอาไส้ตัวนี้นะครับ ไปเสียบที่ ช่องนี้นะแล้วกดลงไปนะครับ แล้วก็บีบที่คอเกียร์นะครับ ตอนที่เราดับรถนะต้องดับรถก่อนนะ และบีบที่คอเกียร์นะครับ และดึงมาที่ N นะครับ นับจังหวะ 1 2 นะครับ นับจังหวะแค่ 2 จังหวะนะ คือ 1 2 นะครับผม เวลาคอเกียร์มันเดินลงไปฮะนับแค่ 1 2 ก็คือเป็น N แล้ว และ ต้องมาปลดล็อก เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้ากับ auto brake hold ด้วยนะครับ เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยสังเกตคือจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ ตัว P ตัวนี้เห็นไหมฮะ ตัว P ตัวนี้ ให้ตัว P ตัวนี้ดับ ถ้าไม่ดับ รถยังเข็นไม่ได้คือยังติดระบบเบรกมือไฟฟ้าอยู่ อาจจะดับแล้วแต่ทำยังไง ถ้าเราต้องการปลดเกียร์ว่าง เมื่อเราเข้าเกียร์ N แล้ว แล้วมันยังไม่ดับ ให้เรากดลงค้างไว้ครับ แค่นั้นเองฮะ ประมาณสัก3วิ ตัวไฟนี้จะดับ นะครับ เวลา อันนี้คือดับตอนที่รถดับอยู่นะครับ และ ถ้าต้องการให้มันติดนะครับ แค่งัด ขึ้นนะครับ งัดขึ้นอย่างนี้ ค้างไว้ มันก็จะติดขึ้นมานะครับ สังเกตอย่างนี้ก็พอครับ ถ้าขั้นตอนนี้สงสัย สามารถสอบถามเซลล์ปลั๊กได้นะครับ หรือเซลล์ใกล้บ้าน หรือว่าช่างเทคนิคศูนย์ใกล้บ้านได้นะครับ ไม่ยากครับ ตรงนี้วิธีการปลดเกียร์ว่างง่ายมากนะฮะ ถัดไป auto brake hold นะครับ ตัวนี้เงื่อนไขการใช้งานคือต้องล็อกประตูกับคาด belt ก่อนนะครับผม ถ้าไม่ล็อกประตูคาด belt ไม่ทำงานนะครับ นะครับ โดยประโยชน์เขาคือพอเวลาเราจอดติดไฟแดงเนอะเราต้องเหยียบเบรกตอนเข้าเกียร์ D ใช่ไหมครับ บางทีเราเมื่อยขา ทีนี้ auto brake hold เนี่ยจะมาทำหน้าที่เบรกให้เรา เมื่อเราเข้าเกียร์ D เรากด brake hold นะฮะปุ๊บเนี่ย มันมีสัญลักษณ์โฮขึ้นที่หน้าจอนะครับ เมื่อไฟโฮสีส้มขึ้นมันจะมี2สีนะ มีตัวสีเขียวตัวสีส้มนะครับ เมื่อไฟตัวสีส้มขึ้นปุ๊บให้เราปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลย ขณะที่อยู่เกียร์ D นะครับ รถจะหยุดให้ 3 นาทีนะครับ แล้วพอต้องการปลดล็อกนะครับ ไม่ต้องไปกดปุ่มครับ แค่แตะคันเร่งเบาๆนะฮะ แตะคันเร่งลงไปเบาๆนะฮะ รถก็จะค่อยๆเลื่อน นะครับ ไปให้เรา แบบ smooth smooth ง่ายๆแค่นี้เองครับ วิธีการใช้ auto brake hold นะฮะ มาดูกันต่อนะครับ ตัวคอนโซลตัวนี้จะเป็น black ดำเงานะครับ ตัวนี้ ยาวมาเลยนะฮะพร้อมกับคิ้วโครเมียมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น hard นะครับ ช่องวางแก้วนะ ใส่แก้วเยติได้นะ ที่พักแขนตัวนี้เป็นแบบนิ่มเป็นยาเป็นหนังนะครับเดินได้สีเทาอ่อน นี่ครับ ที่เก็บของนะฮะตัวนี้ก็จะมีช่อง Type C ให้1ตำแหน่งแล้วก็จุกกลมนะครับ ให้นะฮะ แล้วก็ ช่องเก็บของนะครับมาดูช่องเก็บของหน่อยนะฮะช่องเก็บของตัวนี้ก็จะมีสมุดคู่มือนะครับ การทำงานของจอสัมผัสแล้วก็คู่มือของตัวรถนะครับ แผงแดชบอร์ดนะครับแผงแดชบอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็น hard นะแต่ไม่ครับเป็น soft นะครับแบบนิ่มนะครับตัวนี้ก็เป็น soft นะครับตัวนี้ก็ soft นะครับเดินด้ายสีดำแบบนี้ตัดกับคิ้วสีบรอนซ์นะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่รถดูยุโรปมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยออกมาในโทนสีฟ้านะครับสวยมากๆนะฮะ แอร์แบ็กเนี่ยปักจะบอกว่ามีให้มารอบคันเลยนะครับนี่ครับ ข้างหน้า3ตำแหน่งม่านอีกนะครับม่านหลังอีกนะครับรอบคันเลยนะครับผม เบาะฝั่งด้านข้างคนขับนะครับก็จะเป็นปรับธรรมดาจะเป็นหนังนะครับเป็นเบาะวิวนะฮะโอบรับนะครับทรงเนี่ยดีไซน์สปอร์ตเลยนะครับ belt เนี่ยก็สามารถที่จะปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับได้ขึ้นลงแบบนี้นะครับ ก็นั่งมาสักพักหนึ่งนะครับปักก็รู้สึกว่าความกว้างของรถเนี่ยนะครับกว้างใช้ได้เลยนะครับไม่ดูอึดอัดเลยนะฮะพักสูง170กว่านะครับก็นั่งได้อย่างสบายเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยครับว่าพอนั่งแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับก่อนจะเข้าไปนั่งด้านหลังนะครับอยากให้ดูตรงขอบประตูนิดนึงนะครับตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ล็อกเด็กอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ชี้ลงเห็นไหมฮะคือถ้าเราต้องการใช้งานเนี่ยให้เราดันลงแบบนี้นะครับปึ๊บ มันจะทำให้รถเนี่ยเปิดประตูจากด้านในไม่ได้นะครับเผื่อบางทีเรามีเด็กเล็กนะครับอยู่ นั่งด้านหลังอยู่นะฮะแล้วก็บางทีน้องเขาอาจจะแบบมือไปเปิดเล่นอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็ลืมล็อกรถอย่างเงี้ยครับรถจะเปิดประตูได้นะตัวนี้ก็ช่วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ดีมากๆเลยนะฮะบางทีเรามีเด็กกำลังวัยซนเนาะนะครับเราก็ป้องกันสิ่งที่เราไม่คาด คิดนะครับนะฮะ มาดูแผงประตูด้านข้างกันนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็น soft นะครับเดินด้ายสีเทาอ่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นแบ็คดำเงานะฮะกระจกปรับอัตโนมัตินะครับตัวนี้เหมือนจะเป็น hard นะแต่ไม่ใช่ครับเป็น soft นะครับนิ่มนะครับเดินด้ายสีเทานะครับตัวนี้ที่จะเป็นแบบสีบรอนซ์นะครับเข้ากับที่วางแก้วนะฮะ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น hard ตัวนี้เป็นแข็งนะครับ ด้านในนะครับเบาะนะฮะภายในเนี่ยนะครับเป็นแบบสีดำ two-tone เหมือนเดิมนะครับ สามารถพับ 60 40 ได้ก็คือจะมีที่พับนะครับ เบาะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่เป็นแบบปุ่มกดลงไปนะครับแล้วก็ดันเบาะมาอย่างนี้นะฮะ นี่ครับสามารถแยกซ้ายขวาได้เพิ่มบางทีฝั่งนู้นมีคนนั่งนะครับฝั่งนี้ก็เอาของเสียบเข้ามาวางตรงนี้ได้นะครับ นี่ฮะพอเก็บก็ยัดเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ฮะแล้วก็จะมีที่วางแก้วที่พักแขนนะครับใส่วางแก้วสองตำแหน่งนะฮะ ตรงนี้เลย ก็เบาะเนี่ยหนังเขาค่อนข้างที่จะมีความนุ่มนะแต่ไม่แข็งนะครับหนังรู้สึกมีความหนาพอสมควรนะฮะแล้วก็มีรูระบายอากาศด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลองนั่งกันหน่อยดีกว่านะครับว่านั่งแล้วจะรู้สึกยังไงกันบ้างก็เข้ามานั่งแล้วนะครับ ก็เฮดรูมนะครับด้านบนเนี้ยนะครับก็เหลือเยอะเลยนะฮะเหลือประมาณนี้นะครับ สักประมาณเกือบ2 นิ้วครึ่งได้นะครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็โอ้เหลือเยอะเลยนะฮะพักสูง170กว่านะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนะครับก็มีความลึกนะครับแล้วก็มีความยาวนะฮะพอเรานั่งสุดก้นแล้วเนี่ยนะครับนั่งระยะทางไกลเนี่ยตัวเบาะตัวนี้นะครับ เข้ามาลองตรงข้อพับเนี่ยพอดีเลยนะครับ นี่ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ แอร์ด้านหลังด้วยนะครับ ปิดเปิดได้แล้วก็จะมีจุดชาร์จ Type C ด้านล่างตัวนี้ด้วยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ นี่ฮะมีชาร์จ Type C ด้วย 2ตำแหน่งนะครับ ก็นั่งแล้วรู้สึก กว้างนะครับ รู้สึกกว้างเลยนะฮะ นั่งเป็นรถ Altis เนี่ยเป็นรถที่บอกว่าขับง่ายนะฮะแล้วก็นั่งสบายนะครับ เนี่ยปิดตัวด้านข้างนะครับ กระจกก็ใหญ่นะครับ ไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปออปชันด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับว่า Altis 1.8 Sport มีอะไรบ้างนะครับไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Altis 1.8 Sport คันนี้นะครับ บอกเลยว่าออปชันเนี่ยนะฮะให้มาทั้งระบบ Toyota Safety Sense นะครับ มาเต็มระบบเลยนะฮะ Auto High Beam นะครับ Dynamic หน้า Cruise Control แบบถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ Pre-Crash Safety นะครับ ระบบเตือนออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ control ให้รถอยู่กลางเลนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED พร้อมไฟทำ running light นะพร้อมไฟตัดหมอกด้วยนะครับ กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตนะฮะ พร้อมกับคิ้วโครเมียมทั้งด้านหน้า แล้วก็ตรง ไฟตัดหมอกนะครับ มาครบเลย แล้วแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ ระบบ BSC RCTA นะครับ มาครบเลยนะฮะ Push Start Smart Key เบาะไฟฟ้าเบาะหนังฝั่งคนขับนะครับ ด้านหลังก็ไฟท้ายนั้นแบบ Light Guiding นะครับ พร้อมกับคิ้วโครเมียมด้านหลังนะครับผมแล้วก็ไฟเบรกตัวที่ 3 ด้วยนะฮะ ความปลอดภัยเนี่ยต้องบอกเลยว่ามาเต็มเลยนะครับ ทั้งระบบ ABS นะครับประกอบกับป้องกันล้อล็อกนะครับ ระบบกระจายในเบรก EBD เสียงเบรก BA นะครับระบบป้องกันล้อหมุน PTRC ควบคุมการทรงตัว VSC นะครับระบบทางลาดชัน HAC มาครบเลยนะฮะแหมเพียบเลยนะแล้วก็ Airbag รอบคันเลยนะครับ โอ้เยอะมากๆนะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับ Corolla Altis รุ่น 1.8 Sport บอกเลยว่าตอนนี้โปรโมชั่นดีมากๆเลยนะครับ ใครสนใจสอบถามเซลล์ปลั๊กกันเลยนะครับ วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดไปนะครับ ขออภัยไว้ที่ด้วยนะฮะ สอบถามโปรโมชั่นหรือว่ามีข้อสงสัยทักมาเลยนะครับ สวัสดีครับ